สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ ในปีการศึกษาใหม่เทอมใหม่ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 พบกับคุณครูหมิวในช่วงครูหมิวสอนสุขนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอแนะนำตัวสำหรับนักเรียนใหม่ก่อนเนาะ บางคนอาจจะเคยเรียนของคุณครูมาแล้วส่วนใหญ่ด้วยแหละ เราเคยเจอเคยเรียนด้วยกันตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ใช่ไหมคะอาจจะจำคุณครูได้แล้วก็รู้จักคุณครูเป็นอย่างดีแต่ขอแนะนำตัวสำหรับนักเรียนใหม่นะคะ คุณครูชื่อคุณครูสิริมาศนามสกุลเจริญศรีนะคะ เป็นคุณครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษา ประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเอง ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้เรียนรู้เรื่องตัวเราในเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัยนะคะมาดูกันเลยว่าคุณครูจะสอนอะไรบ้างในวันนี้นะคะWelcome to วัดอ้อมน้อยสคูลถึงแม้เราจะไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน เราเจอกันผ่านคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ในช่องทาง YouTube ในไลน์ห้องต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนพูดในขอบข่ายของวิชาสุขศึกษาเรียนรู้เรื่องตัวเราหน่วยที่ 1 นั่นเอง Physical and Health Education Classroom แปลว่าอะไรใครรู้บ้างเอ่ยเราเรียนวิชาอะไรกันอยู่คะตอนนี้เราเรียนวิชาสุขศึกษากันอยู่ใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือชื่อในความหมายภาษาอังกฤษของวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะ ห้องเรียนสุขศึกษา เรามาเรียนรู้กันในส่วนของ 1 เรื่องนี้ที่คุณครูจะสอนไปก็คือการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ตามวัยใช่ไหมคะ เพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการของมนุษย์นั่นเอง โดยมีตัวชี้วัดดังนี้ 3 ตัวนะคะ ก็คืออธิบายการเจริญเติบโตได้ อธิบายความสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อ อ้าว แล้วเราจะเรียนตอนไหนใช่ไหมคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนในส่วนของเนื้อหาของระบบกล้ามเนื้อ ระบบกระดูกและข้อกันต่อไปนะคะ อีก 2 สัปดาห์ สำหรับสัปดาห์แรกวันนี้ เราจะเรียนเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเรียนคุณครูอยากทดสอบระบบเสียงว่าเสียงได้ยินหรือเปล่า ในครั้งต่อไปคุณครูจะได้ปรับปรุงให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้เสียงชัดเจนดี ขอให้นักเรียนกดไลค์คลิปวิดีโอให้ครูหน่อยนะคะ กดเป็นใช่ไหมลูกกดไลค์ใต้ช่อง YouTube ของครูช่องที่เราหน้าจอเนี่ยนะ มันจะมีปุ่มกดบวกแบบนี้ ให้หนูกดไลค์ให้ครูเพื่อแสดงว่าเสียงดีได้ยินชัดแล้วก็ตัวหนังสือมองเห็น โอเคนะลูกนะ ถ้าหนูได้ยินเสียงไม่ชัดให้หนูคอมเมนต์มาเลยว่าเสียงเบาค่ะคุณครูหรือว่าตัวอักษรมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าที่เราเรียนในครั้งต่อไปคุณครูจะได้ปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้นนะลูกนะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ กดไลค์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย เราจะมาเรียนเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัยคำถามแรก การเจริญเติบโตคืออะไร เรียนมาตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 จนตอนนี้เป็นพี่ป.4 แล้ว รู้หรือเปล่าว่าการเจริญเติบโตหมายถึงอะไรป.1 เรื่องแรกที่เราเรียนกันจำได้ไหมย้อนความจำไปนิดนึงว่าป.1 เราเรียนเรื่องแรกสุขศึกษาเรื่อง ติ๊กตอกติ๊กตอก ระบบ อวัยวะ เอ้ยไม่ใช่คุณครูพูดผิดเรื่องแรกก็คืออวัยวะภายนอกใช่ไหมคะป.1 เช่น หูตาจมูกปากผมเล็บร่างกายของเราภายนอก ลึกขึ้นไปอีกเป็นป.2 เรียนเรื่องอวัยวะภายใน อวัยวะภายในใช่ไหมคะเช่นอะไรหัวใจ ตับไตกระเพาะอาหารอย่างนี้ใช่ไหมคะอวัยวะภายในที่อยู่ในร่างกายของเราป.3 หลังจากที่รู้อวัยวะ ภายนอกภายในแล้วรู้หน้าที่แล้วรู้วิธีการดูแลในป.1 ป.2 และป.3 เรียนเรื่องการเจริญเติบโตตามวัยวงจรวัฏจักรพัฒนาการชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บและตายใช่ไหมลูกแล้วก็สัดส่วนการเทียบตามเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทยใช่ไหมคะนั้นป.3 ที่เราเรียนตอนนี้เป็นพี่ป.4 เราก็ยังเรียนเรื่องเดิม แต่มันจะเหมือนเดิมได้ไหมลูกมันต้อง advance ขึ้นหรือว่าลึกขึ้นในอีกระดับหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะมาดูทบทวนความรู้ที่เรียนมาตั้งแต่ป.1 2 3 นะคะตอนนี้ป.4 ถามว่าการเจริญเติบโตคืออะไร มีใครตอบได้บ้างเอ่ย ถึงนักเรียนตอบคุณครูก็ได้ยินนะตอนนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะอ่ะการเจริญเติบโตพูดง่ายๆเลยก็คือเราโตขึ้นโตขึ้นคืออะไรตัวสูงขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นร่างกายขยายใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะก็คือ การ เปลี่ยนแปลง ทางด้าน ขนาด รูปร่าง และสัดส่วนใช่ไหมเอ่ย เช่นอะไรลูก เช่น สูงขึ้น ตัวโตขึ้น แล้วก็ อวัยวะ เจริญ ขึ้น นี่ในความหมายสั้นๆแบบเข้าใจง่าย ถ้าใครถามเราว่าการเจริญเติบโตคืออะไรลูก ตอบเสียงดังฟังชัดไปเลยว่าการเจริญเติบโตคือการที่ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ หนูโตขึ้น หนูสูงขึ้น อวัยวะหนูเจริญขึ้น ทำงานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ในความหมายของการเจริญเติบโตนะลูกนะ จำไว้ให้ดีเลยป.3 ก็เจอและ ตอนนี้มาป.4 นี่ทบทวนความรู้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะเรียนในส่วนของวัยประกอบไปด้วยวัยอะไรบ้าง อันนี้ก็เคยเรียนตอนป.2 ใช่ไหมคะ ตอนป.2 เรื่องที่2 เราเรียนเรื่องวัย วัยอะไรบ้าง หนูเห็นรูปอะไรบ้างลูก เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะคะ เห็นไหม ชัดขึ้นไหมคะ มีวัยอะไรบ้าง เบบีที่อยู่ข้างบนคุณครูใช่ไหม เขาเรียกว่าวัยอะไรลูก เบบีนี่เป็นคำ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ในความหมายของ คำพูดภาษาไทยก็คือวัย ทารกใช่ไหมคะ วัยทารกก็คือวัยที่ตั้งแต่อายุ 0 ถึง 1 ปี เป็นวัยที่ 1 เนาะ วัยที่ 1ไปดูรูปที่ 2 รูปอะไรเอ่ย วัยของหนูหรือเปล่า ใช่ไหมคะ วัยนี้ยังไม่ใช่วัยของหนู วัยนี้เรียกว่าวัยก่อน เรียน คุ้นๆไหมเอ่ยวัยก่อนเรียน วัยก่อนเรียน ใครมีน้องบ้าง น้องอายุตั้งแต่ 1 ถึง 6 ปีก็คือก่อนเข้าโรงเรียนนั่นเอง หรือเตรียมความพร้อมที่จะเข้าอนุบาลใช่ไหมคะ วัยต่อไปวัยที่ 3 รูปนี้เห็นไหมคะ วัยที่ 3เดี๋ยวคุณครูทำ สัญลักษณ์เติบโตให้เนาะ ลูกศร วัยที่ 3 คือวัยข้างล่างแล้วกันนะลูกนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น วัยที่ 3 คือวัยของหนูนั่นเอง เรียกว่า วัยเรียน เอาใหม่เอาใหม่ วัยเรียนนะคะ วัยเรียนเนี่ยอยู่ในช่วงวัยเท่าไหร่ ใครรู้บ้าง อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่ 6 ถึง 12 ปี เด็กๆอยู่วัยนี้ใช่ไหมคะลูก อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ยป.4 ตอบคำถามคุณครูด้วยนะในใบงานว่าหนูเป็นเพศอะไร หนูอายุเท่าไหร่ แล้วหนูอยู่ในวัยอะไร อย่าตอบผิดนะคะคุณครูเฉลยให้แล้วว่าอยู่วัยอะไร ต่อไปโตขึ้นมาอีกนิด จากวัยเรียนแล้วนะคะ ต่อขึ้นมาเป็น วัยอะไรเอ่ย วัย รุ่น อันนี้ก็คือพี่โรงเรียนใกล้ๆเราโรงเรียนอสชใช่ไหมลูก พี่วัยรุ่นอายุตั้งแต่12ถึง20ปี12ถึง20ปีวัยรุ่นนะคะร่างกายจะมีการเจริญเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดในวัยนี้ต่อไปวัยที่5วัยนี้วัยอะไรเอ่ย วัยอะไรคะลูก วัย ผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่เนาะวัยผู้ใหญ่ก็คือวัยของคุณครูหรือวัยของคุณพ่อคุณแม่ ของหนูใช่ไหมคะวัยของคุณครูวัยผู้ใหญ่วัยของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอายุตั้งแต่20ปีถึง60ปีขึ้นไป นะคะ ต่อไป วัยอะไรคะวัยสุดท้ายละ วัย อะไรเอ่ยวัยคนแก่ใช่ไหมคะไม่ใช่วัยผู้สูง อายุ ตั้งแต่เท่าไหร่ลูก แน่นอนว่า60ปี ขึ้นไป ตัวเล็กหน่อยนะคะเดี๋ยวไม่พอ มีทั้งหมดกี่วัย มีทั้งหมดกี่วัยตอบคุณครูหน่อยมีทั้งหมด6วัยใช่ไหมคะ มีทั้งหมด6วัย ใช่ไหมลูก วัยประกอบไปด้วยวัยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วย1วัยทารก2วัยก่อนเรียน3วัยของนักเรียนเองที่เรียกว่าวัยเรียนต่อไป4วัยรุ่น5วัยผู้ใหญ่และ6วัยผู้สูงอายุนะคะ ต่อไปรู้เรื่องวัยและรู้เรื่องพัฒนาการของวัยอันนี้คือหัวใจหลักของวันนี้ที่เราจะเริ่มเรียนเริ่มสอนกันพัฒนาการของวัยเนี่ยมีอะไรบ้าง พัฒนาการของวัยคืออะไรอ่ะ ใครตอบคุณครูได้บ้างว่าพัฒนาการของวัยคืออะไร ก็คือ การเปลี่ยนแปลง ความสามารถของร่างกายในการทำหน้าที่ต่างๆจากง่ายไปสู่ความซับซ้อนขึ้นนี่คือความหมายการเปลี่ยนแปลงความสามารถของร่างกายคือเราสามารถทำอะไรที่มันซับซ้อนได้มากขึ้นทั้งการใช้กระบวนการความคิดแล้วก็การลงมือทำสิ่งที่ง่ายไปสู่สิ่งที่ยากได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ มี4ด้าน ได้แก่ 1ด้านอะไรลูก ถ้าใครเห็นใบงานที่คุณครูแจกไปแล้วจะตอบได้ทันทีเลยมี4วัย4วัยวัยแรกก็คือ ไม่ใช่4ด้านด้านแรกก็คือด้านร่างกายใช่ไหมคะด้านที่2ด้านอะไรลูก ด้าน อะไรเอ่ย ด้านอารมณ์ ต่อไป3ด้าน สังคม คุณครูตกไปนิดนึง อารมณ์และ จิตใจใช่ไหมคะ ต่อไป 4 ด้าน มองเห็นไหมคะ4 ด้าน สติปัญญา อาจจะไม่สวยนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราทำเวลา ถ้าคลิปวิดีโอนาน เดี๋ยวเด็กๆจะเบื่อใช่ไหมคะ เด็กๆอาจจะเบื่อ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว คุณครูจะ ทำคลิปวิดีโอสั้นๆในแต่ละเรื่องให้หนูได้เรียนนะลูกนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ บางทีวิชานี้อาจจะอยู่ในช่วงบ่ายของหนู อาจจะง่วงแล้ว ขี้เกียจแล้ว ไม่อยากเรียนแล้วใช่ไหม ฟังคุณครูสักนิดไม่นานแน่นอน มี4ด้านพัฒนาการตามวัย ด้านแรกเราดูตามด้านร่างกายว่ามีพัฒนาการเป็นอย่างไร ด้านที่2 อารมณ์และจิตใจเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง จากเด็กสู่วัยเรียนวัยรุ่นของนักเรียนนะคะ แล้วก็ด้านที่3คือด้านสังคม สังคมในวัยนี้เป็นยังไงบ้าง ด้านที่4 ด้านสุดท้ายคือด้านสติปัญญานะคะ ต่อไปมาดูรูปนี้กัน มองเห็นไหมเอ่ย รูปนี้ก็คือเดี๋ยวคุณครูขยายหน้าจอของ ย่อหน้าจอคุณครูให้เล็กลง โอเค มองเห็นรูปชัดเจนขึ้นนะคะ การเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัย พัฒนาการด้านแรกก็คือพัฒนาการด้านร่างกาย ในความหมายก็คือ เห็นไหมคะ วัยเรียนคือวัยที่มีอายุตั้งแต่ 6-12 ปี มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ดังนี้ 4 ด้าน ก็ที่เราคุยกันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมลูก ด้านแรกก็คือด้านร่างกาย มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเอ่ย ใครรู้บ้าง ร่างกายมีการเจริญเติบโตเสมอมา มีใครหยุดการพัฒนาบ้างไหม ไม่มีใช่ไหมลูก มีแต่เจริญเติบโตขึ้นทุกวัน อ้วนขึ้นทุกวันเลยใช่ไหม ในช่วงนี้ยิ่งยุคโควิดด้วย กินนอนแล้วก็กินนอนเล่นอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมลูก ออกกำลังกายบ้างนะคะ เดี๋ยว จะอ้วนซะก่อน โอเค มาพูดถึงเรื่องนี้ในด้านร่างกายก็คือมีการเจริญเติบโตสม่ำเสมอ ร่างกายขยายออกทางส่วนสูงมากกว่าส่วนกว้าง คืออะไร คือตัวโตขึ้น ร่างกายยืดใหญ่ขึ้น ดูรูปนี้เห็นไหมคะ เด็กคนนี้ กับเด็กคนนี้ ใครสูงกว่ากัน ใครสูงกว่ากัน ภาพที่1หรือภาพที่2 แน่นอน อันนี้ภาพที่1 อันนี้ภาพที่2 ใครสูงกว่า ภาพที่1สูงกว่าใช่ไหมคะ ใครอายุเยอะกว่า ภาพที่1อายุเยอะกว่า แสดงว่าร่างกายเขามีการเจริญเติบโตขึ้น นี่ไงส่วนสูงมากกว่า ส่วนกว้างใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือส่วนสูง นี่เรียกส่วนสูงนะลูกนะ ส่วนอันนี้เรียกว่าส่วนกว้าง แน่นอนในส่วนสูงตรงนี้ สูงกว่าใช่ไหมคะ ภาพที่1ภาพที่2น้ำหนักเพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยปีละ 2-3 กิโลใช่หรือเปล่าใครเกินนี้มีใครเกินบ้างเอ่ยยกมือขึ้น เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 2-3 กิโลส่วนสูงเพิ่มขึ้น 4-5 เซนติเมตรใช่ไหมคะโดยส่วนใหญ่แล้วเพศหญิงจะตัวโตกว่าเพศชายในวัยเดียวกันเพราะอะไรมีคำตอบเพราะอะไรคะใครรู้บ้าง เพราะผู้หญิงมีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเช่นในวัยเนี้ยเริ่มที่จะมีประจำเดือนแล้วใช่ไหมคะมีประจำเดือนเป็นเรื่องปกติไหมลูกเป็นเรื่องปกติของเพศหญิงนะคะใครไม่มีสิไม่ปกติเพราะฉะนั้นมองให้เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน ทุกคนก็คือเพศหญิงนะลูกนะเริ่มมีประจำเดือนเพราะอะไรร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงมีการผลิตฮอร์โมนที่มากขึ้นเดี๋ยวพอเราเรียนในชั้นที่สูงขึ้นเราจะได้อธิบายแล้วก็สอนกันในเรื่องนี้นะคะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมีประจำเดือนหน้าอกเริ่มมีหน้าอกแล้วใช่ไหมคะ ทำให้ผู้หญิงเนี่ยจะโตเร็วกว่าผู้ชายในช่วงวัยนี้แต่ผู้ชายจะเริ่มไปโตเร็วเท่าผู้หญิงแล้วก็ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วกว่าผู้หญิงในช่วงของวัยรุ่น เดี๋ยวหนูก็จะเจอเติบโตขึ้นต่อไปต่อไปมีอะไรอีกที่เปลี่ยนแปลง มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นคล่องแคล่วว่องไวขึ้นจริงไหมถ้าเปรียบเทียบเด็กคนนี้ชุดเหลืองกับพี่ชุดลูกเสือยุวกาชาดหนูคิดว่าใครมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่ากันแน่นอนก็คือชุดที่1ใช่ไหมคะ ต่อไปสามารถใช้นิ้ว แล้วก็มือในการทำงานได้ดีกล้ามเนื้อมัดเล็กหยิบจับอะไรได้สะดวกขึ้นใช่ไหมลูกเมื่อเทียบกันสองวัยนี้หนูคงรู้ดีเพราะว่าทุกคนเคยผ่าน ทั้งสองช่วงวัยมาแล้วและตอนนี้กำลังอยู่ช่วงวัยที่2แล้วใช่ไหมคะต่อไป มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีกลองมานึกกันสิมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีก มีอะไรบ้าง ร่างกายแขนขาลำตัวน้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะยาวขึ้น เด็กผู้หญิงโตเร็วกว่าเด็กผู้ชายก็ทราบและมีกล้ามเนื้อแข็งแรงกว่ามีประจำเดือนมีอะไรอีก อีกอันหนึ่งบางคนเริ่มมีละ มีขน ขึ้น บริเวณ จุด ซ่อน เร้นใช่ไหมคะที่ไหนบ้างจุดซ่อนเร้น ทุกคนจะมีโตขึ้นทุกคนมีแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหนูมีแล้วหนูอย่าตกใจแต่หนูต้องรู้จักที่จะปรับตัวอยู่ตามวัยของหนูให้ได้รักษาทำความสะอาดนะลูกนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยมีขนขึ้นบริเวณจุดซ่อนเร้นเช่นที่ไหนบ้างที่รักแร้ใช่ไหมคะที่ไหนอีกที่บริเวณอวัยวะเพศซึ่งขนพวกนี้มันมีประโยชน์นะลูกนะเดี๋ยวเราค่อยสอนลึกลงในเรื่องของเพศศึกษาต่อไปเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างในด้านการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ ต่อไปมีอะไรอีก เริ่มที่จะ อยาก รู้ อยากเห็น ใช่ไหมคะ มากขึ้น ชอบทำกิจกรรมมากขึ้น ใช่ไหมลูก อยู่ไม่นิ่ง หรือว่ากำลังดื้อนั่นเอง ใช่ไหมคะ ชอบทำกิจกรรม อยู่ไม่นิ่ง อยากรู้ อยากเห็นมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนักเรียนทราบไหมว่ามีอะไรที่มากไปกว่านั้น ก็คือ เขียนตรงนี้นะ คือฟันแท้ใช่ไหม สังเกตตัวเองหรือเปล่า ฟันแท้ขึ้น ฟันน้ำนมหัก ใช่ไหมคะ มีแน่นอนบางคนเคยวิ่งมาหาคุณครูตอนป.1 ป.2 คุณครูช่วยหนูด้วย ฟันหนูจะหลุดทำยังไงดี อันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกชีวิตเลยใช่ไหมคะ ทุกชีวิตก็คือทุกคนที่เป็นมนุษย์ แน่นอนก็คือมีฟันแท้แล้วก็ฟันน้ำนม ฟันน้ำนมเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยๆหลุดออก ฟันแท้ก็ขึ้นมาแทนที่ โดยฟันหน้าเนี่ยจะขึ้นมาก่อน ฟันทุกส่วนเลย แล้วก็เริ่มที่จะมีฟันกรามที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมาแล้ว ฟันกรามคือฟันที่อยู่ด้านในสุดตรงนี้ ฟันหน้าคือฟันตรงนี้ใช่ไหมคะ จะหลุดก่อน มีฟันแท้ขึ้นและในวัยนี้ ต่อไปด้านร่างกาย สรุปแล้วนำไปตอบในการบ้านด้วยนะคะ การบ้านมีแค่ใบเดียวไม่ต้องทำเยอะ รู้ว่าทุกวิชามอบหมายให้หนูทำ เดี๋ยวจะเหนื่อยนะลูกนะ ต่อไปด้านจิตใจและอารมณ์ คือมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง พัฒนาการด้านนี้คือ 1 แน่นอน อันนี้ตก ต้องการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน ใช่ไหมคะ ทุกคนอยากมีเพื่อนเยอะๆ ใช่ไหมคะ อยากให้เพื่อนคุยกับเรา อยากให้เพื่อนเล่นกับเราใช่ไหมลูก 2 มีอารมณ์ที่โกรธเมื่อถูกล้อเลียน 3 มีอารมณ์ที่กลัวน้อยลง 4 รู้สึกอิจฉาเพื่อนที่ได้รับความรักหรือความสนใจ วัยนี้เป็นวัยที่ต้องการ ให้ทุกคนเป็นที่ยอมรับนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวัยที่ชัดเจน วัยที่ชัดเจนต่อความรู้สึก ใช่ไหมเอ่ย โกรธก็บอกว่าโกรธใช่ไหมคะ ไม่พอใจก็บอกไม่พอใจ รักก็บอกว่ารัก แต่วัยนี้เป็นวัยที่อารมณ์มั่นคงไหม ไม่ค่อยมั่นคง อารมณ์ไม่ค่อยมั่นคง เป็นวัยที่ชัดเจนต่อความรู้สึก แต่อารมณ์ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะลูกนะ ยิ่งพอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกในส่วนนี้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เห็นรูปนี้ไหมคะ เด็กๆรู้จักไหม คุณครูว่าน่าจะรู้จักมากกว่าคุณครูด้วยว่าวงแรกชื่อวงอะไรใช่ไหมลูก แล้วผู้หญิงข้างล่างคือใครรู้จักไหม หนุ่มหล่อที่อยู่ตรงกลางคือใครรู้จักไหม เหล่านี้เราเรียกว่าอะไรคะ เหล่านี้เราเรียกว่า แปลว่าอะไรอ่ะ IDOL idol ใช่ไหมคะ หรือหนูมักจะมองหาอะไรในส่วนนี้ มองหา บุคคล ต้นแบบ หรือมีไอดอลนั่นเองใช่ไหม มีไอดอล เช่น หนูโตขึ้น หนูอยากเป็นเหมือนใคร หนูอยากเต้นเก่งเหมือนลิซ่า หนูอยากเตะฟุตบอลเก่งเหมือนเจชนาทิพย์ใช่ไหมคะ โกอินเตอร์ไปค้าแข้งอยู่ที่เมืองนอกแล้วตอนนี้ใช่ไหม บางคนเด็กผู้ชายก็บอก เนี่ยผมอยากเล่นฟุตบอลให้เก่งเหมือนคนนี้มากเลยคุณครู ทุกอย่างทำได้อยู่ที่ตัวเราใช่ไหมลูก ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น กว่าที่พี่เจชนาทิพย์เนี่ยจะประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้เนี่ย เขาฝึกฝนมาอย่างหนักตั้งแต่เด็ก นักเรียนก็เช่นเดียวกัน ถ้าอยากเรียนเก่งก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกฝนทำงานที่ได้รับมอบหมาย ให้เสร็จสมบูรณ์นะลูกนะ ต่อไปนะคะ พัฒนาการด้านสังคมใช่ไหมคะ พัฒนาการด้านสังคมเป็นยังไงเอ่ย ชอบรวมตัวเล่นกันเป็นกลุ่ม ไม่ชอบอยู่คนเดียวจริงไหม เล่นคนเดียวไม่สนุกหรอก เล่นกับเพื่อนสนุกกว่าใช่ไหมคะ เริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กันเป็นกลุ่มแล้ว แล้วก็เริ่มเรียนรู้การอยู่ปรับตัวภายใต้กฎระเบียบของสังคมนั้นที่หนูอยู่ เช่นอะไร เช่นกฎของโรงเรียน เขาห้ามทำยังไง ห้ามพกโทรศัพท์มาโรงเรียนใช่ไหม ห้ามอะไรอีก อ๋อ หลายอย่างเลย นักเรียนเรียนรู้ที่จะต้องอยู่ในสังคมตรงนั้น แล้วก็กฎหมายของสูงสุดของประเทศ ต่อไป รู้จักเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเพื่อนในกลุ่ม มีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่มเพื่อน มีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่มเพื่อนจริงไหมคะ เริ่มมีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่มเพื่อนมากขึ้นใช่ไหมลูก แล้วรูปนี้มันสื่อให้เห็นอะไร เห็นไหมคะ รูปสองรูปนี้มันสื่อให้เห็นอะไร เห็นกลุ่มนักเรียนข้างบนไหม อันนี้คือกลุ่มนักเรียนชาย รูปเราหรือเปล่า ดูสิ ใช่รูปเราหรือเปล่า รูปใครรายงานตัวด้วย มีไหม กลุ่มนักเรียนชายข้างบน ข้างล่างเป็นกลุ่มนักเรียนผู้หญิง ใช่ไหมคะ เขาเล่นด้วยกัน แสดงว่าวัยเนี้ย เขาต้องเป็นยังไง ชอบเล่นกับกลุ่มเพื่อนต่างวัยหรือวัยเดียวกัน วัยเดียวกันใช่ไหมลูก อันนี้คุณครูโกหกหนูหรือเปล่าว่าวัยเดียวกัน ใช่ค่ะ สภาพร่างกายอาจจะไม่เหมือนแต่สภาพจิตใจเขาอาจจะชอบในทางนี้ อาจจะอยากเป็นผู้หญิง อาจจะชอบในทางนี้ ซึ่งเป็นสิ่งไม่ผิดนะลูก เพราะว่าเพศมันเป็นเพศสภาพกับเพศทางเลือก ซึ่งทุกคนสามารถเลือกสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบได้ แต่อยู่บนบรรทัดฐานเดียวก็คือต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เป็นคนดีใช่ไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้ว เพศมีหลายเพศมาก เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกกันในบทต่อไปนะคะ ต่อไป เป็นวัยที่เล่นกับเพื่อนในเพศเดียวกัน เช่น ผู้หญิงเขาเล่นอะไรเนี่ย รูปนี้เขาเล่นอะไรกันอยู่ เขาเล่นกระโดดยาง เล่นขายของใช่ไหมคะ เล่นพ่อแม่ลูก บทบาทสมมุติ ส่วนผู้ชายล่ะ ชอบอะไร โรงเรียนเรา ชอบเล่นกระโดด ผาดโผนปีนป่ายใช่ไหมคะ เล่นต่อสู้ อันนี้ก็ตามวัยนะลูกเนาะ ต่อไปด้านสติปัญญาเป็นยังไง ใครหยุดพัฒนาด้านนี้แล้วบ้าง เป็นด้านที่ถือว่าสำคัญเลยใช่ไหมคะ สติปัญญาก็คือมีความคิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น สามารถคิดได้อย่างมีเหตุผล เปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งได้ เหมือนรูปแรกที่คุณครูให้ดูรูปเด็กตัวเล็กกับพี่ตัวโตขึ้นมาหน่อย นักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าสองรูปนี้มันต่างกันนะ แล้วมันต่างกันยังไง นี่คือการเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่ง แล้วก็ให้คำอธิบายกับตัวเองได้ มีความอยากรู้อยากเห็น เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว แล้วก็สามารถอ่านเขียนหนังสือได้คล่อง จริงหรือเปล่าไม่รู้ ยิ่งหยุดนานๆอย่างนี้ ยิ่งไม่ได้เขียนหนังสือนานๆ อาจจะลืมไปแล้วว่าบางตัวเขียนยังไงใช่ไหมคะ บางตัวอ่านยังไง ฝึกฝนนะลูกนะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะยังไงเดี๋ยวสถานการณ์โควิดมันดีขึ้น เราจะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนกันเหมือนเดิมนะคะ รูปนี้กำลังตั้งใจเรียนกันเลยอยู่ เห็นไหมคะ สำหรับวันนี้ อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้จบไปแล้วเนาะ ด้านสติปัญญา สำหรับวันนี้มีอีกหนึ่งอย่างก็คือ ใบงานใช่ไหมคะ เด็กๆได้รับแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำด้วยนะคะ ใบงาน ไม่เป็นไร คุณครูไม่ได้เปิดสำรองขึ้นมา แต่คุณครูเชื่อว่านี่คุณครูถือไว้ ใบงานหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ใบงานหน้าตาแบบนี้ อย่าลืมตอบคำถาม ตรงนี้ด้วยนะลูกนะ เขียนชื่อ ชั้นเลขที่ของตัวเองให้ชัดเจน เพราะเวลาที่หนูเอามาส่ง แม้ที่ต่อไป คุณครูจะได้แยกห้องได้ถูกต้อง เลขที่ถ้าหนูไม่รู้ ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องเขียน แต่กรุณาเขียนชื่อ ชั้น ห้องของตัวเอง ให้ชัดเจน ให้คุณครูอ่านออก ไม่ฉะนั้นคะแนน มันอาจจะเป็น0 โอเคไหมคะ เดี๋ยวมันอาจจะไปอยู่ที่คะแนนของเพื่อนนะลูกนะ เขียนชื่อ เลขที่ของตัวเอง แล้วก็ตอบคำถาม ซึ่งคุณครูว่าวันนี้ที่คุณครูสอนไป นักเรียนสามารถทำได้อย่างแน่นอน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็สอนในเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัย เนื้อหามีเพียงเท่านี้ ส่วนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องของกระดูกกันนะลูก เอ้ย กล้ามเนื้อกันนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยนะลูกนะ หนูสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก่อนไป อย่าลืมว่ากดไลค์ให้ครูด้วยเพื่อทดสอบว่าระบบเสียงระบบภาพ มันใช้ได้ไหม มีประสิทธิภาพไหม เพื่อการพัฒนาในครั้งต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ